นอกจากในมิติทางด้านของการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูแล้วเนี่ยนะคะ อีกมุมหนึ่งที่ตอนนี้คนเริ่ม ตั้งคำถามว่า ทำไม เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ไม่ทราบเลยเหรอ ว่ามีโกดังเก็บ ดอกไม้เพลิงที่ใหญ่ขนาดนี้ เพราะนอกจากที่มันระเบิดไปแล้วอย่างที่เรารายงานเมื่อวานนะคะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจพบเพิ่มเติมห่างไปอีกแค่150 เมตร พบโกดังที่เก็บอีก2 ตันน่ะซึ่งเขาถามเขาก็ตรวจสอบพบว่าที่ต้องเก็บเยอะขนาดนี้เนี่ย ดอกไม้เพลิงพวกนี้เนี่ยนะคะ อันนี้ต้องตรวจสอบว่านำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหมเพราะตามข้อมูลบอกว่าเป็นดอกไม้เพลิงที่นำเข้ามาจากประเทศจีนและเอามาเก็บเอาไว้ที่โกดังที่มูโนะตรงนี้เนี่ยเพื่อเตรียมเอาไปจำหน่ายต่อที่มาเลเซีย แล้วช่วงนี้ ที่ถามว่าทำไมถึงเก็บเยอะเขาบอกว่าเร็วๆนี้มาเลเซียกำลังจะมีจัดงานวันชาติ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องการเนี่ย
ครับ
ดอกไม้ไฟพลุเนี่ยประทัดเนี่ยเยอะๆนะคะเขาก็เลยมีการมาเก็บเอาไว้ตรงนี้แหละแล้วรวมถึงข้อมูลก่อนหน้านี้ที่มีการเปิดเผยมาว่าปี 2559 เจ้าของโกดังนี้ก็เคยถูกดำเนินคดีมาก่อน แล้วจนมาจนถึงวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการหรือไม่อย่างไรตอนนี้มีการเปิดเผยเรื่องส่วยแล้วนะคะ
ฮะ
ว่ามีการจ่ายส่วยในพื้นที่เพื่อที่จะปล่อยปละละเลยให้มีการทำอะไรที่ผิดกฎหมายแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าไปดูเรื่องการก่อสร้างโกดังก็เป็นการก่อสร้างโกดังที่ไม่ได้มีการระบุชัดเจนว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างโกดังคืออะไรและถ้าหากว่ามีการเก็บดอกไม้เพลิงก็ต้องมีมาตรการในการควบคุมได้มีการควบคุมอย่างเคร่งครัดหรือไม่ เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ไม่รอดสายตาคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรแน่เรื่องส่วยเนี่ยนะคะเมื่อวานคุณวิโรจน์เนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลในเรื่องนี้นะคะ บอกว่า ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยชื่อจ่าฟอฟันค่ะ ชื่อย่อ
ฟอฟันชื่อย่อ
จ่าฟอฟันเป็นแม่บ้านเก็บส่วยส่งนาย
อืม
คุณวิโรจน์บอกข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยชาวบ้านรู้หมดไปถามได้เลยจ่าฟอฟันที่เก็บส่วยให้ตำรวจคือคนไหนแล้วก็บอกว่าในพื้นที่มูโนะ ทุกคนรู้ดีว่ามีธุรกิจสีเทาชุกชุมระบบส่วยก็เยอะด้วยแล้วส่วยที่ได้ก็มีการส่งต่อไปยังระดับที่สูงขึ้นด้วยเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคุณวิโรจน์ค่ะ
โกดังพลุที่ว่าเนี่ยนะครับอยู่ใจกลางตลาดมูโนะอยู่ใจกลางชุมชนคำถามคือปล่อยให้ตั้งโกดังเก็บพลุขนาด5 ตันได้ยังไง ตำรวจทหารฝ่ายปกครองไม่รู้เรื่องเลย ผมก็ต้องตั้งคำถามนะผมบอกว่าถ้างานนี้ดำเนินคดีกับเจ้าของโกดังอย่างเดียวนะ ผมว่าไม่แฟร์และประชาชนไม่ยอมด้วยนะครับที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นโกดังพลุตั้งอยู่ใจกลางตลาดนะครับผมต้องตั้งคำถามว่าเงินมันบังตาใครหรือเปล่าหรือเงินส่วยมันไปอุดปากใครหรือเปล่าและที่สำคัญเจ้าของโกดังคนนี้ปี59ก็เคยถูกจับมาแล้วนะครับผมก็ ถามไปยังท่านผบ.ตร.แล้วกันว่าจะปล่อยให้จ่าฟอฟัน เป็นแม่บ้านเก็บส่วยส่งนาย โดยที่ไม่ทำอะไรเลยเหรอนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน